เนาะครับผม ก็ซัดเข้าไปเกือบสองชั่วโมงนะครับผมเมื่อวานเนาะครับผม ก็หัวเราะกันแบบสนุกสนานเนาะครับผมเมื่อวานครับผมกับเมื่อคืนครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่เบนดาครับผมให้ love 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 มาขอบคุณมากนะครับผมเบาบนให้หัวใจกอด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 มาขอบคุณมากนะครับเนาะ เบาบนก็ให้หัวใจกอดกอดเบาบนให้ หัวใจบวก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 มาขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับผม แม่หวนก็ให้ดอกไม้ดอกไม้มาขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแม่หวนมากนะครับผมให้ภูเขาไฟกับสติ๊กเกอร์ทักทายเยี่ยวมาครับผมแม่หวนก็ได้ให้นาฬิกาครับ น่าจะเป็นกล่องข้าวนะครับผมให้มาด้วยนะครับผมก็ แม่หวนก็บอกว่าให้ นั่งดูทีวีครับผมแล้วก็ กินข้าวกิน อะไรไปด้วยนะครับผมจะได้อารมณ์ครับผมว่างานครับผมแม่หวนก็ให้สติ๊กเกอร์ทักทายยิ้มมาครับผมกับทีวีครับผมก็น่าจะ แม่หวนก็น่าจะตอนนี้ก็น่าจะนั่งดูมวยหรือดูบอลนะครับผมก็ทัก ก็ส่งเสียงหิ้วเลยครับผม แม่หวนก็ให้ ของอาหารมาครับผมกับดอกไม้กับนาฬิกามันครับผมขอบคุณมากนะครับผมเบาเบิ่งหัวเราะกักกักเลยครับผม จนหน้าเขียวขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ครับผมสำหรับ น้องเบาวนครับผม ร้อนนะครับผม วันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าจะ แสบๆตาไปหน่อยครับผม เมื่อคืนก็นอนน้อยเนาะครับผม ก็นอนไม่หลับครับผมเพราะว่าร้อนเนาะครับผมก็เลย นอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่เนาะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณแม่หวนนะครับผมให้ภูเขาไฟกับติ๊กเกอร์มากครับผมแม่หวนบอกว่ารู้ทันอีก <laughs> หวน เราเลยครับผม ก็ ถ้าเป็นเหมือนแต่ก่อนก็ น่าจะนั่งดูทีวีเลยครับผมแล้วก็นั่งเคลียร์ บอลหรือเคลียร์มวยไปนะครับผมที่ก็หลายๆท่านก็ สนุกสนานนะครับผมจับกลุ่มกัน ดูบอลดู มวยนะครับผม ถ้าเป็นเสาร์วันถ้าเป็น วันอาทิตย์นี่ก็ คึกคักมากครับผม แต่ก่อนนะครับผม ก็นั่งดูมวยดูอะไรกันครับผม บางคนถึงกับหงายก็มีนะครับผมเพราะว่าบางคนก็เชียร์เยอะเกินไปนะครับผมเล่นแบบ ออกไม้ออกมือนะครับผมก็โดนเพื่อนๆข้างด้านข้างด้วยครับผม เอาบนว่าอายอายคือยังอยู่ในจานครับ คือยังอยู่คือ อายอายคือยังอยู่ในจานก็เป็นขนมครับน้องบ่าวครับผม ก็เป็นข้าว ทอดนะครับผม มามาทานด้วยกันครับผมน้องบ่าวครับผม ก็เป็นขนมข้าวทอดนะครับผมนี่ครับผมในจานนี่นี่เห็นไหมก็ใส่น้ำตาลเลยครับผมนี่ ก็ บรรยากาศร้อนๆอย่างนี้ก็ไม่รู้เป็นไงนะครับผมก็ ภาพก็น่าจะเป็นค้างๆเนาะครับผม น่าจะเป็นกับสัญญาณด้วยเลยครับผมเป็น เป็นไงบ้างครับผมกับ สัญญาณในวันนี้ครับผม ก็สงสัยจะ ทำงานหนักไปหน่อยเนาะครับผมก็เลย โทรศัพท์ก็เป็นแบบภาพค้างๆเนาะครับผมเหมือนกับเรา ถ่ายรูปเนาะครับผมไม่ใช่วิดีโอนะครับผมเป็นสะดุดสะดุดยังไงไม่รู้ครับผม แต่ว่าเวลาก็เดินตามปกติเนาะครับผม แม่หวนก็ให้หัวใจกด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 ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแม่หวนมากนะครับผม